รายการนี้สามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะ วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศ ปกติเราจะไปร้านอาหารที่เขาเน้นเรื่องของอาหารการกิน แต่ว่าวันนี้จะมาเน้นเรื่องของบรรยากาศ บรรยากาศแบบอบอุ่นสบายๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณที่รักงานศิลปะและงานฝีมือ ใครชอบถักโครเชต์ถัก knitting ถักไหมพรม ต้องแนะนำร้านนี้เลย เพราะว่านอกเหนือจากบรรยากาศที่มาแหมเป็นแม่บ้านแม่เรือนกันแล้วเนี่ย อาหารที่นี่เขายังอร่อยด้วยค่ะ ดิฉันอยู่ที่ร้าน Big Knit Cafe นะคะ อยู่ในซอยสุขุมวิท 49 นั่นเองค่ะ อยู่บริเวณของชั้น 1 อาคาร Natural Park นะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่น่ารักมาก ๆ ดูอบอุ่น แล้วก็เรียกว่ามีแฟน ๆ ของร้านเนี่ยเหนียวแน่นมากันอุ่นหนาฝาคั่งเป็นประจำทุกวันเลยทีเดียว ดิฉันอยู่กับเจ้าของร้านค่ะ เป็นสาวน้อยน่ารักของเรานะ คุณไนซ์ตันศรีสกุลค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นคนที่ชื่นชอบในการทำหรือทานคะ
ทั้งคู่เลยค่ะ
<laughs> จริงทั้งทำทั้งทานเลยใช่ไหมแต่ว่าคอนเซปต์หลัก
<laughs> ใช่ค่ะ
ๆ ของร้านเนี่ยตกลงนี่เป็นร้านอาหารหรือว่าร้านงานฝีมือคะ
คือจริงๆจะเป็นผสมกันเลยค่ะจะถือว่าเป็น knitting cafe คือสามารถทำไปทานไปได้
แนวคิดของร้านนี่มาจากไหนอะอันนี้นะไม่เคยได้ยินเนาะ
ใช่ค่ะ
ลักษณะแบบนี้นะคะ
จริงๆก็คือมาจาก insight ของคนที่ถักค่ะเวลาทำงานฝีมือเนี่ย
อ่า
คนจะทำนานมากอันนี้ก็เหมือนแบบมา
อ่า
ตอบโจทย์ตรงนั้นเวลาคนนั่งทำนานๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เหมือนหิว
อ่าค่ะค่ะ อ๋อ
แล้วก็เลยเริ่มแบบว่าเออมีอาหารมีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่มขึ้นมา
อ๋อค่ะค่ะเริ่มต้นก็คือจะให้เป็นร้านที่คนมานั่งถักไหมพรมกันขายอุปกรณ์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ขายอุปกรณ์ด้วยค่ะ
ขายอุปกรณ์มีอุปกรณ์ไหมพรมเต็มร้านเลยแล้วก็มีคุณครู
ค่ะ มีคุณครูด้วย
มาแนะนำเพราะฉะนั้นใครเข้ามาก็มาซื้ออุปกรณ์แล้วก็มีคุณครูมาสอนแล้วก็นั่งถักไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็นั่งถักอยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะ
นั่งถักอยู่ที่ร้านนี้เดิมน้องไนท์บอกว่าเป็นอาหารเบาๆ
ใช่ค่ะอยู่
ใช่ไหมคะอาหารที่แนะนำเราวันนี้ก็เบาเหมือนกันไหม
อันนี้เบาอยู่ค่ะ
เบาอยู่อันนี้ก็คือ
เบาๆเบาๆ เป็นสลัดญี่ปุ่นค่ะข้างล่างก็จะเป็นผักคอสกับผักกาดแก้วนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็เป็นยำสาหร่ายแล้วก็มีไข่กุ้งที่เด็ดก็คือจะเป็นที่นี่เลย
อ๋อนี่ที่ดู น้ำ dressing
ใช่ค่ะเป็นน้ำสลัดงา
เป็น อ๋ออันนี้ทำเอง
ครีมมี่นิดนึง ใช่ค่ะแบบงาเข้มข้นเป็นสลัดแบบเย็นๆแบบ
อ่าค่ะค่ะเป็น
เย็นๆนะคะ
cold dish เนาะ
ค่ะ
อาหารเย็นๆน้ำดื่มเครื่องดื่มก็สีสวยเนาะ
ค่ะ
นี่เครื่องดื่มอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นน้ำแดงมะนาวโซดาค่ะ
อ๋อเอ้ยมีลูกๆอะไรอยู่ด้วย
ใช่แล้วก็จะมีเป็นเยลลี่ให้ทานด้วย
มีเยลลี่สีสวยต้องคนให้เข้ากัน
ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ก็จะชอบทานเยลลี่
เออใช่ ลูกนะชอบเลยแล้วของน้องไนซ์เป็นอะไรคะแก้วน้ำ
ของไหนเป็นอันนี้นะคะเป็นเยลลี่เหมือนกันเป็นเยลลี่ใช่สองสีแล้วก็ตรงนี้เป็นยาคูปั่น
อุ้ยใส่สองสี อ๋อโอ้ยอย่างนี้เด็กๆชอบเลยอ่ะมีทั้งเยลลี่ทั้งยาคู
เปรี้ยวปั่น ชอบชอบ อาหารก็จะเป็นสไตล์ homemade อะค่ะ เหมือนทานที่บ้านรสชาติก็จะเหมือนทานที่บ้าน
อืม อร่อยค่ะน้ำสลัดเข้มข้น
นะคะ
หอมหวานเปรี้ยวสะใจมากสดชื่น เหมาะกับอันนี้น้ำนี้เหมาะกับเช้าอันนี้เหมาะกับเย็นแต่ก็ทานคู่กันก็ได้ทุกมื้อเหมือนกันนะคะวันนี้เป็นเบาๆ
ได้ ค่ะ
ขออีกสักเมนูหนึ่งพรุ่งนี้ดีไหมคะน้องไนซ์เป็นอะไรดีคะพรุ่งนี้
ได้ค่ะ พรุ่งนี้เป็นสปาเกตตี้ไส้อั่วไหมคะ
งั้นต้องมาติดตามพรุ่งนี้นะคะขอบคุณมากๆสำหรับร้าน Big Knit Cafe นะคะซึ่งอยู่ที่ซอยสุขุมวิท 49 จริงๆใกล้ๆกับโรงพยาบาลฟันเนาะ
ใช่ค่ะติดกันเลย
ติดกันอาคาร Natural Park มีที่จอดรถข้างหน้าร้านจอดสบายค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับคุณไนท์ตันศรีสกุลขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะวันพรุ่งนี้กลับมาติดตามครัวอาเซียนกันใหม่วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
กับครัวอาเซียน
เทศกาล CP หมูดำคุโรบุตะเริ่มแล้ว กับเมนูพิเศษราคาพิเศษ กว่า 800 สาขา อร่อย
นุ่ม
พลาดไม่ได้ก่อน 31 สิงหาคมนี้
การทำเกี๊ยวกุ้งให้อร่อยเนี่ย กุ้งเนี่ยจะต้องเนื้อแน่น แล้วน้ำซุปจะต้องหวาน หอมกูทำกินเองประจำอ่ะ
เกี๊ยวกุ้งจากซีพี